ณที่แห่งนี้เคยมีแรงคอย
สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Worlds Beyond Deck Spotlight นะครับ นี่ครั้งนี้พูดชื่อภาคถูกด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ตามผลโหวตนะที่มังกรชนะโหวตนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู deck มังกรกันเลย บางคนก็บอก เอ๊ะ มึงทำคลิป deck เดิมหรือเปล่า ทำไม deck มันคล้ายๆเดิมนะครับ มีตาลปัตรด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ใช่ Face Dragon ไม่ใช่ Storm Dragon ธรรมดานะครับ แต่อันนี้เป็น Ramp Storm นะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เล่นเป็น Face Dragon เลย แต่ว่าใส่การ์ด ramp เข้ามาครับผม ใส่การ์ด ramp เต็มที่เลยนะ ใส่ Dragon Sire ใส่หลิวเฟงนะครับ แล้วก็เราก็จะเล่นพวกการ์ด cost หนักๆได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งสำหรับ list นี้เราใส่กาลิวด้วยนะครับ แล้วเราก็ใส่ Genesis Dragon ด้วยเหมือนกันครับผม ก็สามารถที่จะ Surprise 12 Damage เข้าหน้าได้เลยครับ <coughs> ก็เพราะว่า Face Dragon เนี่ยมันมี 2 เวอร์ชันนะครับ มันมีไอ้เวอร์ชันแรกที่ผมเล่นไปคลิปที่แล้วเนี่ยกับเวอร์ชันนี้นะครับใส่ ramp ครับผม ก็ใส่การ์ดเพิ่มมาหน่อยใส่ Legendary ใส่การ์ดหนักหนัก cost ขึ้นมาหน่อยครับผม การเล่นก็อาจจะสไตล์ต่างไปนิดนึงนะครับ แต่ก็มีได้เล่นการ์ด cost 10อะไรบ้างอะไรบ้างให้มันสมกับเป็นมังกรหน่อยเนาะก็ตัว deck ก็ประมาณนี้ครับ นี่ QR code ครับผมผมยังคิดว่าตัว deck แบบเดิมยังเก่งกว่านะครับผม แต่อันนี้ก็พอเล่นได้ครับ ใครที่แบบโอ้ยฉันเล่นมังกรฉันอยาก ramp บ้างขอฉัน ramp บ้างเถอะก็ลองเล่นเวอร์ชันนี้ดูได้เลยครับผม ก็ตามนั้นครับ มาไปตัว deck ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มาเลย ลุย ณที่แห่งนี้ยังมี Ramp Storm อ๋อดาบอย่างนั้นเหรอ
カカ血もたぎる。
อ๋อฮะ
雨音は断罪の調べ。
ชิลาเบะนี่ละกัน โอเคอพอลโล ดีกับดาบนะครับ
鈍いな。
やるな。
面をかぶるは良き若者と。
โอ้ ไปเลย
面をかぶるは良き若者と。あとは任せた。
お下がりください。
อือหือ
君のハートは俺のものだ。
ว้าว
力及ばず。
ผมว่าคงจะต้องอพอลโลแล้วล่ะ หรือนี่ดีวะ
面をかぶるは良き若者と。
遅い。
我が星があとは任せた。
振られたか。
นี่ละกัน นี่เขา deck face หรือเปล่าเนี่ย deck ของสไปซี่ป่ะ
フィルドは
ฟิลิโด
邪魔をするなら切る。
懺悔なさい。
決断。
平和を勝ち取る。
力及ばず。
อ่าฮะ
ラブ&ピースを届けっか。
俺のクンフーよ。
โอเรโนคังฟู
え、俺が眩しすぎるって？はい、注目。
負けか。
お守りします。
任せて任せて。
อือฮึเขาจะไม่แก้บอร์ดบ้างเลยเหรอ
寝る時間だぜ、レイディ。
นั่นเหรอ
あとは
เขาจะอีโวไหมอีโว
任せた。
舞い踊る。
そのままだ、レイディ。
อ้าวตาย
黒き竜翼、空を引き裂く。
มีแรมก็ดีนะ
一打必滅。
弱 者は地に落ちるがいい。
play point ที่เพิ่มขึ้นทำให้ทำอะไรได้เยอะขึ้น
私の
โอเค
負けです。
GG
肩慣らしにはなったか。
อือหือ
かか、血もたぎる。
雨音は断罪の調べ。
นี่ละกันอือหือ <coughs> list นี้กำลังฮิตหรือเปล่าเนี่ย spicy เนี่ย
面をかぶるは良き若者と。
生き恥こそ我が武士道。
あとは任せた。
やるな。
やるな。
鈍いな。やるな。
やるな。
面をかぶるは良き若者と。
お下がりください。
フィルドは邪魔をするなら切る。
懺悔なさい。
決断。
平和を勝ち取る。
力及ばず。
เอางั้นเลย
ラブ&ピースを届けっか。
遅い。
ล่าวันพีซแต่ก็ไม่ค่อยกล้า
はい注目。
負けか。
お守りします。どこまでも。
任せて任せて。
君のハートは俺のものだ。
力及ばず。
นั่นเหรอ
そのままだレイディ。
あとは任せた。
一人じゃないから飛べるんだ。一人じゃないから飛べるんだ。
俺のクンフーよ。
私たちは全速前進、速前進。
ไม่น่าตายเนาะแล้วเขาจะฆ่าสองตัวนี้ก็ยากอยู่ผมว่า โอ้ เฮีย เฮียว่ะ อ่ะฮะ ไม่มี อันนี้ เป็น5เป็น8เป็น10นี่แหละผมว่า
無敵無双。天下無二、天下無比。一打必滅。
潮流を越えた大遅れるなよ。
คุยทับตายมันบอก
振られたか。
痛快なり。
คุยทับตาย <laughs> ว่าไง
無窮の空へと飛び立たん。
มันจะฆ่าสองตัวได้เชียวเหรอ ว้าวเวน เอาดิ
プルボワール
ก็ไม่น่ารอดป่ะนะ
宿命さえも切り伏せる。
褒めてやろう。
ไงล่ะ
じゃあ逃げるか。
คุยทับตายแผงฤทธิ์
私の
วาตาชิวะมาเคเดส
肩慣らしにはなったか。
ดาบอีกแล้วทำไมดาบไม่ฮิตจังไอ้ลิสไปซี่ใช่ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย มึงเผยแพร่เคี้ยอะไรเนี่ย
いざし合おうか。
公正なる決着は直進以外はお断り。
จกชี ไปแรม โอ้โห ไป
お下がりください。
โอ้เอางั้นเหรอ ล่าวันพีซแต่กูก็ไม่ค่อยกล้า โอ้ ไป
お守りします。どこまでも。
遅い。
必ずお下がりください。
ไอ้นี่หรือเปล่าลูมินัสมากัสหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ฟอร์เต้ไป ลูมินัสมากัสมันต้องมาตามนัดเนี่ยเจเก็บอพอลโลไว้ให้เลยเนี่ย ว่าเอ้ย
迷う者の知性の道を力及ばず。
ラブ&ピースを届けっか。
ล่าวันพีซแต่กูก็ไม่ค่อยกล้า
え、俺が眩しすぎるって。
เอ๊ะ นี่แล้วกัน
お守りお下がりください。
โห มึงยังอุตส่าห์อะไรวะเนี่ย
舞い踊る。迷う者に知性の道を。力及ばず。
一点視界無敵無双。
天下無二。
นี่เลย เล่นแบบนี้แล้วก็เก็บบาเรียไว้
我が身を糧に。
一打必滅。
潮流を越えた大巨
คุยทับตาย คุยทับตาย แย่จังเลย
はい注目。
我が身を糧に。我が身を糧に。
ไปเลยคุยทับตาย
力及ばず。
ว่ายังไง คุยทับตาย <laughs> ชอบอ่ะ โอ้โหยังจะอุตส่าห์เนาะเหี้ยอะไรของแม่งวะเนี่ย โอ้โหมันเคลียร์หมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่แล้วเปล่าวะ เชี่ยมันเคลียร์หมดเลยอ่ะ กูจะบ้ากูจะล่าแบ้ กาลิวนั่นแหละผมว่า
天視界無敵無双
天下無二天下無敵
やるじゃねえか。
遅い。
潮流を越えた
คุยทับตาย ไป โอ้โหยังจะอุตส่าห์เคลียร์เหรอ โอ้โห เล่งโกเล่งโกเล่งโก เอ๊ะผมว่าผมยัง lethal ได้ เขาควรจะ super evo มา trade ตัวนี้ตัวหนึ่งหรือเปล่า ทำงั้นเหรอ
砕けるものなら砕いてみろ。
褒めてやろう。
遅れるなよ。我が身を糧に。
とくと見よ。
我が身を糧に。
お守りします。お下がりください。
我が身を
ไปคุยทับตาย
空を引き裂く。消えろ。
จีจี
諦めはしません。
肩慣らしにはなったか。
ฮาเว่นไหวไหมเนี่ย
呪いも罪も背負って。
ゲームでしょ。
เกมでしょ。
อือฮึ <coughs> ไหวไหมนั่น แหมดอกสองไม่มีอะไรเล่น
もう大丈夫。
อือฮึ ว้าวน่ากลัว ลงก็ได้อันนี้ <laughs>
面をかぶるは審問のと。
一人じゃないから飛べるんだ。
忌まわしき力でも。
โอ้จริงๆไม่น่าเพราะว่า
私たちは負けられない。
思いやりって大事なことよ。
全速前進。
อะอะไรยังไง ตาหน้ายังการิวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยัง super evo ไม่ได้ <laughs> ก็น่าจะต้องอีโวตัวนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะฆ่าไอ้นี่
ブスッと
อ๋อเอางั้นเหรอ
チクッといきます。
อ๋อแล้วก็อีโวอันนี้
あらやだ。
君ならまた聞いてくれるよね。
潰しちゃおうね。
งั้นเหรอ
我が星が兆すは楽天。
แล้วก็ฟาดหน้า โอ้
お守りします。
นี่ละกันนะ
呪いを超える。
必ず守ってみせますね。お下がりください。
เดี๋ยวนะ42โหไม่ได้ว่ะ
お下がりください。
ต้องทำอย่างนี้ว่ะ ไม่งั้นแม่ง lethal on board แต่ตาหน้าเราก็ยัง lethal ได้เพราะว่าฟอร์เต้ กับไอ้นี่ แต่ก็ถ้าเขา heal ก็ไม่ lethal อันนี้แล้วแต่ละ แต่ผมว่าเขาคง heal ได้เสียเปรียบแล้วนะเนี่ย <coughs> เรามีตาบอดไปตาหนึ่งแย่อยู่
お前の中に我がいる。
อะไรแล้วนั้น
安住を。
闇を。
ฮิวแล้ว หรือเราจะต้องเล่นกาลิววะ
ちょっと強くするね。
苦難でもすがれるように。
闇を。
一点視界無敵無双。
天下無二、天下無比。
信念貫く。
ชินเมโจได
巨竜を超えた大巨竜。
ชินเมโจได
痛快なり。
ให้นี่มันตายไม่ง่ายดี
消えぬ。
とくと見よ。
กว่าวะ
遅れるなよ。
แอบสั่นกลัววะ
あとは任せた。
暴かれましたか。
อือฮึ
じゃあ逃げるか。
ต้องฮิวนะไม่ฮิวตาย
安住を。
ไม่ฮิวยังไม่ลืมยังไม่ลืม โอ้ตาหน้าผมอาจจะตายผมว่าผมจะต้อง วอร์ดไว้หน่อยวะ
お守りします。どこまでも。
黒き竜翼、空を引き裂く。
忌まわしき力でも。
乙姫様、お下がりください。
消えろ。
ว่าไง
お前の中に
อะไรแล้วนั่น
神の存在証明。
โอ้ยตายเหรอโอ้ยตาย
知るがいい。
ไอ้นั่น อมูเลตนกตายแล้วแพ้แล้ว
闇を。
力及ばず。
見事なものだ。
แหมนิดเดียวไอ้ฮิวหนึ่งเนี่ยตัวดีเลยแม่งฮิวอยู่ได้ โอเค ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ Ramp Storm <laughs> Dragon นะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่า Face ธรรมดาเก่งกว่า ผมรู้สึกว่าตาที่เรา ramp มันเสียนู่นนี่ยังไงไม่รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วย nature ของ deck ที่ว่า <coughs> เราใส่การ์ดหนักๆเยอะเนี่ย บางทีมันทำให้มือเน่าง่ายขึ้นอะไรพวกนี้ครับผม แต่ถ้าใครแบบโอ้ผมอยากเล่นการ์ดหนักๆบ้าง ผมเล่นมังกร ผมก็อยากเล่นตัวใหญ่ๆมั่งนะอะไรประมาณนี้ผมมีการ์ดริวทั้ง3ใบ ผมอยากหาที่ใส่อะไรพวกนี้ก็ลองเล่นดูก็ได้ครับครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคครับถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ